สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อในสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเรื่องของสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ thai voice media dot com แห่งนี้นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เราเปิดขึ้นเพื่อที่จะสะท้อน มุมมองเสียงสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนคนไทยที่อาจจะไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ในประเทศไทยแต่ว่าพื้นที่ทางเว็บไซต์ thai voice media dot com นี้ก็จะเป็นพื้นที่สื่อกลางหรือว่าการที่จะสะท้อนความคิดเห็นของคนไทยที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ในประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะคุยกับ นักโทษทางการเมืองท่านหนึ่งนะครับจริงๆแล้วหลังจากที่มีรัฐประหารคสช.ก็มีการกล่าวหาบุคคลมากมายนะครับและคสช.ก็มีการที่จะเรียกตัวบุคคลเข้าไปรายงานตัวเป็นจำนวนหลายร้อยคนทีเดียวนะครับแล้วก็หลายคนเหมือนกันที่ไม่ยอมไปรายงานตัวหนึ่งในนั้นก็คือคุณหนุ่ม คุณ หนุ่มเรดนนท์นะครับหรือว่าคุณธัญวุฒิทวีวโรดมนะครับอายุ สี่สิบสอง ปีเมื่อมีคสช.เกิดรัฐประหารขึ้นมานะครับคสช.ก็ได้มีการเรียกเขาเข้าไปรายงานตัวแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะไปรายงานตัวกับคสช.โดยให้เหตุผลว่าคสช.นั้นได้อำนาจมาโดยไม่ชอบธรรมเพราะว่าเห็นว่าเป็นการทำรัฐประหารมานะครับแต่สิ่งที่ทำให้เป็นประเด็นกันขึ้นมาก็คือว่าเขาได้ มีการทำหนังสือไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนของเขาเป็นอย่างไรและที่ สร้างความหนักใจความเครียดให้กับเขามากที่สุดก็คือการที่คสช.ได้มีการส่งทหารเข้าไปคุกคามหรือว่ากดดัน ลูกของเขาครอบครัวของเขาพ่อแม่ของเขาซึ่งตอนนี้ก็มีอายุมากแล้วด้วยนะครับเราจะพูดคุยถึงความรู้สึกเหตุผลของการไม่ไปรายงานตัวของคุณหนุ่มเรดนนท์นะครับผ่านทางพูดคุยผ่านทางสกายในวันนี้นะครับคุณหนุ่มเรดนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอม
ครับสบายดีนะครับจะบอกว่าสบายก็คงอาจจะไม่ถูกนักนะฮะ
คือวันนี้ปัญหาเออวันวันนี้อุปสรรคอุปสรรคก็คือการที่ที่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเองแล้วก็มีความเข้มแข็งในการที่จะลุกขึ้นมา อย่างน้อยเนี่ยด้วยด้วยตัวเราเองเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนที่อยู่ในเมืองไทยที่หลายๆคนมีความเครียดหลายหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถแสดงออกได้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ให้คนที่อยู่ทางเมืองไทยเนี่ยเขารู้สึกมีกำลังใจแล้วก็สักวันหนึ่งเมื่อมีความพร้อมอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกมาเรียกร้องทางด้านประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนก็จะได้มีความพร้อมในการที่จะลุกขึ้นมาสู้พร้อมๆกันนะ
อืมครับครับเหตุผลที่ไม่ไปรายงานตัวต่อคสช
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าดูสถานะของคุณ หนุ่มเรดนนท์เนี่ยจริงๆแล้ว ก็คงอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะอันนี้คือคาดเดานะฮะแต่ว่าเหตุผลของการไม่ไปรายงานตัวคืออะไรครับ
คือต้องบอกพี่จอมว่า <coughs> ความรู้สึกแรกเนี่ยฮะมันคือความรู้สึกกลัว กลัวที่ว่าเอ๊ะในเมื่อเราไม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆอาจจะขัดแย้งกันนะครับ
อืม ใช่
ขัดแย้งกับกับบางคนที่คิดบางคนที่คิดว่าเออในเมื่อไม่มีความผิดทำไมไม่ไปรายงานตัว คือเดิมเนี่ยผมไม่เคยเข้าใจเรื่องเรื่องการรัฐประหารมาก่อนเริ่มเริ่มต้นเนี่ยจากการที่ที่ก็เป็นเป็นนักธุรกิจคนเล็กๆตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ครับ
เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านอย่างที่พี่เขาเคยสัมภาษณ์ไปนะครับนะแต่ว่าพอมามีรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยในครั้งนั้นในปีสี่เก้าผมยังไม่รู้เท่ากับครั้งนี้เลย
อืม
จากการที่เราได้เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ย และต่อสู้กับกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันไม่มีความยุติธรรมเลย การล้อมจับการล้อมปราบล้อมจับพวกผมพวกผมในเวลานั้นเนี่ยก็กระทำโดยทหารแล้วก็ตำรวจร่วมมือกัน
อืม
ภาพเหล่านั้นมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้ผมวินาทีแรกที่มี การเรียกตัวประกาศเรียกตัวเนี่ยผมก็ตัดไม่รีรอที่จะตัดสินใจออกขยับออกจากจากบ้านในทันที
อืม
ที่ที่ไม่ไปมอบตัวเนี่ยในเบื้องต้นคือเกิดจากความกลัวแล้วไม่รู้ว่าเมื่อถูกจับไปแล้วเนี่ยจะได้รับการกระทำแบบไหนจากทางรัฐอีกซึ่ง
ครับ
ตรงนี้มันเป็นศาลทหารมันคือการยึดอำนาจโดยใครก็ไม่รู้ซึ่งถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นรัฐาธิปัตย์หรือคนที่มีอำนาจสูงกว่ารัฐบาลมันไม่จำเป็นต้องมาจากประชาชนก็ได้เนี่ยมายึดอำนาจเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราเราไม่มีความปลอดภัยใดๆเลยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงตัดสินใจขยับออกจากตรงนั้นแล้วก็ตอนแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปมอบตัวหรือไม่มอบตัวแล้วเพียงแต่ว่าถอยออกมาตั้งหลักก่อน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับถ้าถ้าเกิดว่าไปไปรายงานตัวเนี่ยคิดว่าจะมีข้อหาอะไรในเมื่อคุณ หนุ่มเองก็ได้มีการพิจารณาคดีไปแล้วแล้วก็มีการพระราชทานอภัยโทษไปแล้วถ้าหากว่าทางคสชจะเอาประเด็นเรื่องของการหมิ่นสถาบันมาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอีกเรื่องนี้ได้จบไปแล้วก็มีการพระราชทานอภัยโทษไปแล้วมีอะไรที่ทำให้ ทำให้ ทำให้กลัวว่าจะต้องถูกคดีอื่นหรือว่าเป็นคดีเดิมหรือยังไงถึงถึงไม่ไปรายงานตัว
โดยส่วนตัวตอนแรกเนี่ยไม่ไม่คือจะดูจะดูลาดราวก่อนว่าเพื่อนที่ไปรายงานตัวเนี่ยออกมายังไงบ้าง
อืม
แต่ละคนที่โดนคดีหมิ่นในชุดที่สองประกาศฉบับที่ห้าทับห้าเจ็ดเนี่ยจะเป็นชุดคดีหมิ่นทั้งหมดนะ
อืม
ทุกคนเพื่อนเพื่อนคดีหมิ่นที่ถูกเรียกตัวก็ไปรายงานตัว เกือบทั้งหมดก็คือแทบจะทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลยเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมาซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมรู้สึกดีนะแล้วผมตอนนั้นเนี่ยผมตัดสินใจเหมือนกันว่าเออผมอาจจะเข้าไปรายงานตัวเพราะว่าทางบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ผมออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอหลังจากเพื่อนเข้าไปรายงานตัวเสร็จแล้วออกมาเนี่ยก็จะมีชุดอื่นชุดสองชุดสามชุดสี่ในระหว่างที่ผมกำลังคอยตัดสินใจอยู่เนี่ยหลายคนที่เข้าไปรายงานตัวก็กระซิบมา ติดต่อกันมานะครับก็บอกว่าหนุ่มไม่ไปรายงานตัวน่ะดีแล้วเพราะว่าคำแรกที่พวกเขาถามเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม
สามสี่ คนนะครับที่เข้าไปคือส่วนใหญ่จะเป็นคนทางทางโซเชียลทั้งหมด
ครับ
ก็จะถามถึงเรื่องตัวผมอยู่ที่ไหนแล้วรู้จักแล้วรูปภาพที่ถ่ายกับผมเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับเขาบ้างนะแล้วเน้นให้พยายามจะผูกโยงผมกับทางคุณอเนกชัยชนะซึ่งเป็น
อืม อ๋อ
บุคคลหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์กันคือคือเคยเคยรู้จักกันในก่อนที่ผมจะถูกจับในปีห้าสามนะคือบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่อยู่ในผังล้มเจ้าทั้งหมดนะทำให้ผมมั่นใจว่ามีมีความพยายามในการดึงผังล้มเจ้าเนี่ยขึ้นมาใหม่
ครับ อ๋อ ครับ อืมครับ
ตรงนี้เองที่คือหลังจากที่ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ผมตัดสินใจว่ายังไงชาตินี้ผมก็ไม่มีทางไปมอบตัวแน่นอน
อืมครับครับ การไปมอบตัวการไม่ยอมไปมอบตัว ถ้าอย่างนั้นจะจะมีอะไรที่จะจะฝากถึงคสชไหมครับ
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามจะติดตามข่าวสารอยู่บ้างว่ามีใครเข้าไปรายงานตัวแล้วแล้วได้ปล่อยออกมาคือหลายๆคนเนี่ยเราก็คิดว่าเขาไม่มีความผิดอะไรแล้วทำไมบางคนก็หนึ่งวันบางคนก็เจ็ดวันบางคนก็อุ้มหายไปเลยอย่างอย่างอย่างน้องน้องสาวที่เคยช่วยเหลือเรื่องนักโทษการเมืองอะไรต่างๆนะคือเราอยากจะฝากข้อต่อว่าจริงๆถ้าคุณจะคืนความสุขจริงๆเนี่ยคุณคือคือข้อข้อบกพร่องในเรื่องของการข่าวของคุณมันเยอะมากเลยนะ
อืม ครับ อืม
กับการกับการที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยอย่างคือคืออย่างกรณีผมและผมเชื่อยังมีอีกหลายคนที่คิดว่าตัดสินใจว่าเอออาจจะห่างถอยห่างแล้วก็พยายามจะไม่ไปที่สีใดสีหนึ่งก็คือก้าวมันอยู่ตรงกลางมากขึ้นอย่างผมเนี่ยผมบอกเลยว่าออกมาเนี่ยผมเดินสายให้ความรู้ในเรื่องของการ การใช้ชีวิตในเรือนจำผมออกมาผมให้ความรู้ในเรื่องของคดีความอะไรต่างๆที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อต่อการพัฒนาระบบของเรือนจำ
อืม อ๋อ
ผมพยายามจะวางตัวเป็นกลางผมพยายามจะวางตัวให้ให้เป็นประโยชน์จากประสบการณ์ที่ผมได้รับมานะตรงนี้เนี่ยการข่าวของคุณทำให้คุณผลักให้ผมกลับกลายกลายมาเป็นนักต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมครับ อืม ครับ
วันนี้ผมก็ไม่ยอมผมไม่ยอมแล้ว
อืม
การที่คุณจะเรียกใครมารายงานตัวต่อไปถ้าคุณจะทำเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งหลังๆนี่ผมผมรู้สึกผมแย่มากขึ้นนะฮะเพราะว่าการไม่มีการเรียกทางทางโทรทัศน์อีกแล้วแต่ก็จะเป็นการอุ้มเข้าไป
อืม
จับไปเลยก็คือบุกเข้าไปที่บ้านอะไรพวกนี้เลย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไอคนที่รู้เรื่องก็มีเยอะคนที่ไม่รู้เรื่องก็ก็มีเยอะนะ
อืม ครับ
เอ่อถ้าคุณจะให้ความสุขคืนความสุขให้ประเทศไทยจริงๆเนี่ยคุณหยุดพฤติกรรมพวกนี้เถอะเพราะงั้นเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อคุณเลยแล้วก็วันนี้ต่อให้เสื้อแดงเสื้อแดงเนี่ยทางกลุ่มเสื้อแดงไม่มีทางเชื่อคุณอยู่แล้วนะก็ให้คุณ
อืม
เล่นละครอะไรของคุณไปแต่คนตรงกลางที่เขามีความเห็นใจพวกผมพวกเราทุกๆคนเนี่ยก็จะหันมาอยู่ฝ่ายเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีความประสบความสำเร็จในในเรื่องของการคืนความสุขให้คนไทยเลย
อืม อืมครับ เรื่องของการข่มขู่คุกคามเริ่มจากครอบครัวของคุณหนุ่ม มีความเครียดมากเหมือนกันใช่ไหมครับที่มีการส่งทหารเข้าไปข่มขู่ทั้งลูกทั้งคุณพ่อคุณแม่ลักษณะของการข่มขู่เป็นยังไงครับ
คือต้องต้องเกริ่นนำนิดนึงครับว่าตลอดมาเนี่ยเราก็เข้าใจมาเข้าใจมา ทุกครั้งนะครับว่าโอเคมันจะต้องมีการไปไปไปเหมือนกับไปกดดันนะเราเองเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับเราเพราะเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าเราเราเหมือนพยายามจะจะถอยห่างนี้ปรากฏว่าตอนตอนที่อยู่ในช่วงหลบหนีเนี่ยเราเองเราปิดกั้นปิดการสื่อสารทุกอย่างนะครับก็เลยไม่ได้ติดต่อกับทางบ้านไปปรากฏว่าพอเราหลังจากที่เราอยู่ตัวแล้วเราก็ติดต่อทางบ้านปุ๊บก็ตกใจนะว่าทหารเนี่ยทหารตำรวจทหารตำรวจเนี่ยครับวนเวียนไปที่บ้านผมตลอดเวลาเลยครับแล้วก็ไปเหมือนกับ
อืม อืม
คือแรกๆเราก็เข้าใจว่าทำตามหน้าที่แต่หลังๆเนี่ยพูดกับแม่ว่าเขาจะไปอย่างเงี้ยจนกว่าผมอ่ะจะไปมอบตัวผมจะไปรายงานตัวซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมต้องไปกดดันอย่างนั้นแม่ผมเองเนี่ยคือเข้าโรงเข้าโรงพยาบาลเลยครับคืออยากจะบอกคสชเลยว่าคุณทำครอบครัวผมมาทำผิดเพราะเขาเองเนี่ยเขาไม่เคยเห็นด้วยกับกับที่กับคดีความที่ผมถูกแล้วก็ถูกถูกกระทำนะฮะแล้วก็ไม่เคยไปเยี่ยมผมเลย
อืม ครับ อืม อืม
พี่น้องผมเนี่ยไม่มีใครไปเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำผิดคนนะ
อืม
การที่แม่พ่อกับแม่ผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาเขาเองเขาเขาคุณพ่ออายุเจ็ดสิบหกคุณแม่อายุหกสิบหกสิบหกนะฮะห่างกันสิบปีสองคนนี้ตอนนี้ต้องต้องมาอยู่ใกล้ชิดกันเพื่อที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะลูกผมเนี่ยอายุสิบสามปีนะกับการที่มีตำรวจทหารเข้าไปทุกวันอย่างนี้เนี่ยมันมันมันเกินไปหรือเปล่า
อืม
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผม เออพอผมรู้เรื่องพวกนี้เนี่ยผมไม่กล้าที่จะโทรติดต่อไปที่บ้านอีกเลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะทำให้ผมอ่ะ
ครับ
คือตัดสินใจคือต้องทำบางอย่างให้กับให้ให้กับครอบครัวก็คือการเข้าไปรายงานตัวซึ่งถ้าผมเข้าไปรายงานตัวตอนนี้เนี่ยผมก็คงเละเทะเหมือนกัน
อืม อืม
คงโดนคดีความแน่ๆนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย
ครับ
ได้ผมได้คุยกับแกครั้งสุดท้ายแกบอกว่าให้ผมไปให้สุดเลย
อืม
ไม่ต้องห่วงที่บ้านถ้าทหารจะจับเขาไปฆ่าไปแกล้งอะไรเขายอมหมดทุกอย่างแล้วก็ขอให้ผมได้รับความปลอดภัยก็พอในเมื่อคุณเป็นทหารคุณเป็นคณะยึดอำนาจเนี่ยคุณไม่เห็นความสำคัญของเราซึ่งตลอดมาผมก็เชื่อว่าพวกคุณเนี่ยไม่เคยเห็นความสำคัญของประชาชนหรอกคะแนนเสียงสิบห้าล้านเสียงที่เลือกพรรคเลือกพรรคเพื่อไทยมาหรือเลือกมีผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ยพวกคุณก็ใช้อำนาจกระบอกปืนเนี่ยในการยึดอำนาจไปพวกคุณไม่สนใจแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาสนดังนั้นเนี่ยผมจึงติดต่อทางเพื่อนๆที่ทำงานอยู่เป็นองค์กรสิทธิ์ต่างๆนะฮะ
อืม
หนึ่งก็คือเป็นองค์กรของคนไทยซึ่งเป็นศูนย์ศูนย์กฎหมายที่ผมรู้จักดีเพราะว่ามีกลุ่มทนายความของพวกผมเนี่ย
อืม ครับ
ของที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเขาทำงานอยู่ อีกส่วนหนึ่งก็คือหกองค์กรใหญ่ๆของโลกเลยนะครับรวมถึงสหภาพยุโรปด้วยซึ่งผมเนี่ยได้ส่งจดหมายที่มีเนื้อหาใจความเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องที่คุยเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ว่าครอบครัวถูกคุกคามยังไงแล้วขอให้หยุดหยุดการกระทำ ดังกล่าวตรงนี้ทันที
อืมครับ
ทำไมพวกเขาเนี่ยใช้แผนสกปรกหรือใช้วิธีการสกปรกแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้
อืม ครับนอกเหนือจากเรื่องของการพยายามที่จะข่มขู่คุกคามประชาชนและก็ครอบครัวของคุณหนุ่มเรดนนท์แล้วเนี่ยประชาชนคนอื่นก็หลายๆครอบครัวเหมือนกันนะฮะที่ถูกข่มขู่คุกคามบางคนที่ไม่ไปรายงานตัวก็จะถูกข่มขู่คุกคามมากเหมือนกันหรือแม้แต่การที่บางคนอาจจะเห็นต่างจากการทำงานหรือเห็นต่างจากคสช.คัดค้านการทำรัฐประหารแต่ครอบครัวเหล่านี้ก็ถูกละเมิดถูกข่มขู่คุกคามอย่างมากเหมือนกันอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะอธิบายให้กับทางองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกได้เห็นและเข้าใจด้วยไหมครับ
ครับ ครับคืออันนี้จดหมายที่ส่งไปเนี่ยเป็นจดหมายฉบับแรกนะฮะซึ่งคิดว่าน่าจะมีการตอบรับกลับมาเร็วๆเร็วๆนี้ซึ่งรายละเอียดเนี่ยพวกผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนรวมถึงศูนย์ทนายความกำลังรวบรวมข้อมูลพวกนี้อยู่เพื่อให้เขาได้รับทราบว่ามันมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างทหารได้ได้กระทำการละเมิดสิทธิพวกเรากันยังไงบ้างโดยในเบื้องต้นก็คือขอให้ผมเนี่ยได้ได้ได้เหมือนกับนำร่องไปก่อนซึ่งผมเชื่อว่ายังมีมีมีหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนซึ่งทำเขาทำข้อมูลในส่วนนี้อยู่อยู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็ขอใช้โอกาสที่
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ได้รับทราบว่าครอบครัวผมถูกคุกคามเนี่ย
อืม
นำเสนอให้กับนานาชาติเขาได้รู้นานาสากลเขาได้รู้
ครับ ครับ
ผมไม่ผมไม่ได้เป็นเคสที่รุนแรงที่สุดหรอกผมเชื่อว่าถ้ามีของเพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยที่
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่เป็นผู้บริสุทธิ์แค่ไปถือแซนด์วิชหรือว่าถือกระดาษ
ครับ
เอ สี่ เนี่ยคือทหารทำทุกอย่างเพื่อที่จะปิดปากประชาชนเอาเอาฝ่ามือปิดฟ้าอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้วันนี้พวกเราที่อยู่ในต่างประเทศที่หลุดตรงนั้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องทำเพื่อคนที่อยู่ข้างในนำความจริงมาเสนอให้มากที่สุด
อืม อืม ครับ อืม ครับพอจะทราบไหมครับว่ากรณีของการทำร้ายที่ทหารทำร้ายประชาชนที่คัดค้านหรือเห็นต่างจากคสชเนี่ยมีกรณีไหนบ้างที่รุนแรงและมีใครบ้างครับที่อาจจะถึงบัดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้มีเยอะไหมครับแล้วก็เคสแบบที่ว่านี้เป็นยังไง
จริงๆเรื่องตรงนี้ตอนนี้ข้อมูลในมือผมเนี่ยผมรู้เฉพาะในส่วนของคนที่ถูก คดีถูกหมายหมายเรียกเข้าไปเท่านั้นซึ่งมากกว่านั้นเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยแต่ว่าอีกไม่นานนะครับก็คงจะมีข้อมูลในเชิงลึกพวกนี้เนี่ยออกมาครับผมเอง
ครับ อืม
ยอมรับว่ามีข้อมูลน้อยมากในเวลานี้ครับ
ครับครับครับแต่ว่าสิ่งที่มีการพูดคุยกันอะไรกันอันนี้ก็อาจจะก็ก็มีอยู่บ้างนะครับอาจจะเป็นแค่ข่าวลือว่าคนนั้นหายไปคนนี้ถูกทารุณคนนี้ถูกกระทำในลักษณะที่เป็นการทารุณอันนี้ก็ก็มีมีพูดถึงกันอยู่เหมือนกันและก็เกิดขึ้นกับบางคนในในในกลุ่มที่มีการต่อต้านคสช
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับคุณหนุ่มครับเรื่องของ การเคลื่อนไหวทางการเมือง ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมองอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คสช.มีการตั้ง สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ แล้วก็มีนายทหารเป็นสมาชิกอยู่ถึง หนึ่งร้อยสี่ คน สี่ นายนะ ซึ่งก็จะเรียกว่ามากเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภานิติบัญญัติทั้งหมดซึ่งมี สองร้อย คน มองภาพนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกับอนาคตทางการเมืองของเมืองไทยครับ
ผมมองแล้วว่ามันมันมีความมันประเทศเราก็คงไปไหนไม่ได้เลยครับ
อืม
จริงๆไม่ว่าจะเป็นสนชหรือว่าคณะอะไรก็ตามที่เขาตั้งแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อกุมอำนาจรัฐ ผมผมไม่เคยให้ความหวังอะไรเลย
อืม
และมองมองว่าจริงๆวิธีการที่จะคืนความสุขของเขาของของคสชเร็วที่สุดเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแบบนี้ก็คือเอารัฐธรรมนูญฉบับเก่าขึ้นมาใช้เลยแล้วก็ไม่ให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดเอาระบบพรรคการเมืองนี่แหละมามาใช้วันนี้เนี่ยเอ่อเอ่อคสชเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีความเชื่อมั่นนะไม่มีความเชื่อมั่นในระบบพรรคการเมืองในระบบตัวนักการเมืองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันฝืนกระแสโลกมากนะแล้วก็การที่การที่ใครๆก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่แย่แย่อยู่แล้วนะครับถ้ามีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็คงจะหนักกว่าปีห้าสิบ
อืม ครับ อืม
ซึ่งมันก็คงทำให้ประเทศไปไหนไม่ได้เลยนะงั้น
อืม
คณะสนชเนี่ยที่แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยทหารเกินครึ่งเนี่ยมันมองดูแล้วกลายเป็นสภาเกาหลีเหนือไปแล้วนะ
อืม
มันจะได้รับการยอมรับจากนานาชาติได้ยังไงผมผมเชื่อว่าประชาชนคนรากหญ้าคนตัวเล็กๆคนที่มีความรู้น้อยหรือมากอะไรต่างๆเนี่ยแค่นี้ก็มองออกแล้ว
อืม ครับ
นะว่าสิ่งที่คุณได้ทำเนี่ยและสิ่งที่คุณได้พูดต่อหน้าโทรทัศน์อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือจะต้องมีการปฏิรูประบบของประเทศก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแนวทางของใครซึ่งมันเป็นแนวทางของกปปสแน่นอนนะครับงั้นการที่คุณบอกว่าคุณจะกลับคืนคืนทุกอย่างให้เป็นปกติโดยเร็วที่สุดเนี่ยวันนี้มันเกิดความลำเอียงมันเกิดมันเห็นชัดเจนว่าคุณเอ็นเอียงไปข้างกปปสในขณะที่คนเสื้อแดงเนี่ยยังถูกจับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม ครับ
นะล่าสุดก็ไปทำลายเรื่องของนักอดีตไอ้พวกคุกนักโทษการเมืองเนี้ยโดยการย้ายนักโทษการเมืองที่เคยอยู่ที่หลักสี่กลับไปเป็นคนธรรมดาหมายถึงว่ากลับกลายเป็นนักโทษธรรมดาซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม ครับอยู่รวมกันอืม
มันมันเหมือนกับว่าทางฝ่ายเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำมาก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 ที่สุดมากกว่าฝ่ายนู้นเยอะเลย
อืม อืม ครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้การจะมีรัฐบาลซึ่งก็คาดการณ์กันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีครม.ที่จะมีการตั้งขึ้นมาปฏิรูปประเทศ แล้วก็บอกว่าจะมีการปฏิรูปประชาธิปไตยให้มีความยั่งยืนมากขึ้นเนี่ย อันนี้มันจะเป็นจริงได้เหรอฮะ ถ้าหากว่าการตั้งสนชเป็นแบบนี้ แนวทางการปฏิรูปก็สอดคล้องกับกลุ่มกปปสซะมากกว่า
วันนี้ผมคิดว่าเรื่องสสนชหรืออะไรก็ตามเลยที่หลังหลังยึดอำนาจมาเนี่ยเเราไม่เราไม่จำเป็นต้องไปลงดีเทลอะไรนะครับเพราะมันผิดพลาดมาตั้งแต่คุณลากรถถังออกมาแล้ว
อืม ครับ
คุณออกมายึดอำนาจจากประชาชนแล้ว
อืม
นั้นสิ่งที่คุณได้ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยหมายถึงหลังจากยึดอำนาจนะฮะมันไม่มีความชอบธรรมใดๆเลยแล้วนานาชาติเนี่ยเขาก็เห็น
อืม
ผม
อืม
ผมไม่อยากจะวิจารณ์เรื่องสนชแล้วเพราะว่าถือมันถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
ครับ อ่าครับ
ไอ้สิ่งที่คุณได้ทำเนี่ยเป็นผิดพลาดใหญ่หลวงต่อการนำพาประเทศย้อนหลังไปอีกนะครับย้อนหลังความเจริญลงไปอีก
ครับ อืมครับ ครับ
เอ่อ เอ ซี จะจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยวันนี้เนี่ยเราตามหลังเขาขนาด
ครับ อืม
มันผิดมันผิดไปทั้งกระบวนการมันผิดพลาดไปหมดสิ่งที่คุณเคยห้ามเขาไม่ให้ทำสิ่งที่คุณเคยบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยทำไม่ดีวันนี้คุณก็กลับมาทำ
ครับ
แล้วคุณก็พยายามจะกรอกหูประชาชนว่าไอ้สิ่งที่รัฐบาลทำเรื่องเรื่องของการจำนำข้าวโกงโกงข้าวจับทหารอะไรที่แบบเป็นทหารที่ที่เกี่ยวข้องกับเสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณก็มีการกระทำเพื่อล้างสมองเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณได้กระทำเนี่ยมันถูกต้อง
อืม ครับครับทีนี้มองมองการเคลื่อนไหวของของนปชของคนเสื้อแดงอย่างไรนะตอนนี้นะครับซึ่งในประเทศไทยนี้จะเรียกว่าไม่มีการเคลื่อนไหวของนปชคือเอ่อคสชสามารถที่จะปราบหรือกดทับความเคลื่อนไหวของนปชได้อย่างราบคาบแล้วในระดับหนึ่งเพราะไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไร มองการเคลื่อนไหวของนปชนับจากนี้ไปทำอะไรได้ไม่ได้อย่างไรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแกนนำทั้งหลายที่เคยขึ้นเวทีเคยประกาศต่อต้านรัฐรัฐประหารอย่างดุดันแต่ว่าเอาเข้าจริงๆพอรัฐประหารจริงๆก็ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่เคยประกาศแล้วก็ปลุกให้ประชาชนขึ้นมาต่อต้านการรัฐประหารแต่อย่างใดมองบทบทบาทของแกนนำนปช ในตอนนี้อย่างไรครับในสภาพที่เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้ และเป็นความตั้งใจที่จะไม่ทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้เพราะเงื่อนไขของคสช.ที่กดทับอยู่
ก่อนอื่นออกตัวนิดนึงว่าถ้าถ้าพูดไปเนี่ยจะทำให้แม่ยกเนี่ยเสียใจแม่ยกที่ยังคงศรัทธาในนปชแล้วศรัทธาในตัวแกนนำอยู่แต่วันนี้เนี่ยเราจะมองเห็นว่าหลังจากที่แกนนำยอมซีโรราทุกอย่างนะครับแล้วก็เข้าไปมอบตัวเข้าไปรายงานตัวแล้วก็ได้ออกมาวันนี้เก็บตัวเงียบไม่มีการแสดงความเห็นอะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็ทำหลังจากนั้นเนี่ยก็เราได้เห็นพลังของประชาชนตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นคุณมนุษย์ป้าหรือว่าจะเป็นนักศึกษาที่ยอมไปนั่งกินแซนด์วิชทั้งๆที่รู้ว่าเขา
ครับ อืม
จะจับเนี่ยก็ปล่อยให้ถูกจับหลายคนแค่ใส่เสื้อ
อืม
Respect my vote ใช่ไหมฮะการแสดงออกแค่ชูสามนิ้วหรือการไปแสดงออกหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเรื่องกระจอกมากๆเลยกับการแสดงความเห็นแบบนี้ในในประเทศเสรีแต่พวกพวกเขากลับถูกจับตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นพลังของประชาชนคนตัวเล็กๆซึ่งวันนี้ได้ก้าวข้ามแกนนำไปแล้ว
ครับ อืม อืม
วันนี้ผมบอกเลยว่าอ่าไอสิ่งที่คุณได้กระทำมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีห้าสามโอเคเราอาจจะมีความศรัทธามาเรื่อยๆนะครับ สนามที่ราชมังคลาภิเษกที่เอากลุ่มคนจำนวนเล็กๆเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาล้อมเราแล้วทำให้คนข้างในแทบเหยียบกันตายไม่มีอะไรจะกินเนี่ยก็เป็นข้อผิดพลาดซึ่งคนเสื้อแดงได้เกิดการเรียนรู้อย่างล่าสุดที่เกิดที่อักษรเนี่ยคุณพูด
ครับ
พูดอยู่เปล่าๆบนเวทีว่า คุณตั้งที่ชุมนุมอยู่ที่ไหนให้ความสำคัญกับสถานที่แล้วก็อาจจะเกี่ยวโยงไปกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งทำให้ประชาชนมีความมั่นใจแต่วันหนึ่งที่คุณถูกสลายเนี่ยคุณหนีตายแบบเหมือนหมูเหมือนหมาผม
ครับ
และประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนความศรัทธาที่เขาทุ่มเทลงไปเนี่ยวันนี้ผมไม่สามารถพูดแทนทุกคนได้นะครับแต่ก็จะมีความพยายามจะแบบพยายามจะพูดให้ให้เกิดความเข้าใจในแกนนำตัวนปชแต่ว่าผมบอกเลยว่าวันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยให้ยึดที่ตัวประชาชนเป็นหลักนะก้าวข้ามแกนนำได้แล้วนะ
อืม อืม
แกนนำวันนี้เขาทำหน้าที่มาได้มากพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องให้เขาทำอะไรอีกต่อไปเนี่ยเราขับเคลื่อนด้วยตัวพลังของประชาชนตัวเล็กๆอย่างเราดีกว่า
ครับ อืม ครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงคนไทยที่อยู่ในเมืองไทย ซึ่งอยู่ในภาวะที่ว่าถูกรัดริดรอน หรือว่าถูกปิดปาก ปิดหูปิดตาในเวลานี้ไหมครับ ควรจะเคลื่อนไหวอย่างไรได้แค่ไหน
คือผมไม่อยากให้ใครไปเสี่ยงอีกแล้วจริงๆตั้งแต่ออกจากคุกมาเนี่ยฮะ เราได้บทเรียนจากการติดคุกเราได้บทเรียนจากการที่ผ่านเหตุการณ์รุนแรงมาแล้วนะเราไม่ต้องการให้เพื่อนเพื่อนได้ติดคุกอีกเพราะฉะนั้นผมถึงออกมาให้ความรู้แล้วก็ชี้แจงเรื่องราวเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผ่านสื่อต่างๆนะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยไม่ควรจะต้องมีใครต้องติดคุกอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยใจเย็นๆนะครับทุกอย่างมีความเสื่อมมันมีวันเสื่อมของมันทุกอย่างมันมีมันมีมันมีการ มีวิวัฒนาการของมันเองนะ
ครับ
วันนี้มาถึงจุดจุดหนึ่งที่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะไปของมันเอง
อืม ครับครับ
เนี่ย การขึ้นมาอย่างไม่ถูกต้องการยึดอำนาจจากประชาชนซึ่งนานาชาติรับไม่ได้เนี่ยมันท้ายสุดมันก็ต้องไปเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ควรต้องมีใครต้องติดคุกอีกแค่ไปรายรายงานตัวไปอยู่ในคุกเจ็ดวันเนี่ยเสียอิสรภาพแค่เจ็ดวันนะผมก็ไม่อยากจะให้เกิด
อืมอืม
นั้นนิ่งๆนะครับแล้วก็คอยติดตามข่าว
ครับ ครับครับ
ข่าวโทรทัศน์ที่เสรีเนี่ยทีวีเสรีเนี่ยไม่ต้องไปดูมันนะแต่เราติดตามข่าวสารที่ที่ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยดีกว่าครับ
อืม อืมมีอะไรจะมีอะไรที่จะพูดถึงหรือจะบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมครับ
เอออยากจะบอกเลยครับว่าผมเป็นประชาชนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็คุณคนที่คุณเรียกเนี่ยเขาไปรายงานตัวเนี่ยคือเขามีความเขามีความพร้อมเขามีอะไรหลายอย่างที่แบบเขาพร้อมในเรื่องของการดำเนินชีวิตแต่พวกเราเนี่ยเป็นประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยคุณเลิกเอาประชาชนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยไปเป็นไปไปเป็นเหยื่อได้แล้วนะคุณจับพวกเราเพื่อเอ่อเพื่อเหมือนกับบูชายัญให้ทุกคนเห็นว่าประชาชนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยมีความเชื่อฟังแล้วก็ยอมอยู่ในกรอบนะ
อืม อืม
เอ่อก็อยากให้อยากให้คุณอย่าใช้เครื่องมืออย่าใช้ประชาชนอย่างเราเนี่ยเป็นเครื่องมือโดยเฉพาะเอาคุณเป็นชายชาติทหาร คุณคุณมีความเข้มแข็งนะคุณไม่ควรที่จะใช้วิธีชา อันสกปรกอย่างเช่นการจับลูกหรือเอาเครื่องเอาลูกเอาพ่อแม่ ของคนที่คุณต้องการจะเรียกเขาไปพบเนี่ยเป็นตัวประกัน
อืม
ซึ่งเป็นวิธีที่ชายชาติทหารอย่างคุณเนี่ยไม่ควรทำคุณจะต้องหยุดการกระทำเหล่านั้นในทันทีครับแล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเลยคุณให้อิสรภาพในการคิดของเขาครับเอ่ออย่างคุณเนี่ยคุณยังยังมีหน้าจอหน้าสื่อที่คุณจะพูดกรอกหูพวกเราได้ก็ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริงคุณต้องการที่ประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยคุณคุณควรจะเปิดโอกาสให้พวกเราได้ได้ได้ต่อสู้ในมุมของเราบ้างนะฮะอย่าเอาอะไรมากดดันอย่าเอาครอบครัวเข้ามากดดันเนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีที่เลวทรามมากๆเลยนะฮะคุณไม่ควรจะทำครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับครับ ครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็คงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ให้กำลังใจในการต่อสู้นะครับขอบคุณมากแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆที่อาจจะอยู่ในภาวะเดียวกันกับคุณหนุ่มเรดนนท์นะครับว่าก็คนไทยจำนวนไม่น้อยก็ส่งกำลังใจให้ในการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยของคนไทยทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ